สรุปดราม่า Egg Roll แบรนด์ของหลิงหลิงส่องคอมเมนต์ทั้งสองฝั่งประเด็นขนมแพงและไม่แพงค่ะ กลายเป็นคำถามที่จุดประเด็นสังคมมาหลายวันสำหรับกรณีขนมไข่สัญชาติฮ่องกงหรือว่า Egg Roll แบรนด์ขนมของหลิงหลิงหรือว่าหลิงหลิงคองนะคะ นักแสดงสาวชื่อดังจากเรื่องใจซ่อนรักค่ะ ที่ขายในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับขนม เก้า ชิ้น โดยมีทั้งหมด สาม รสด้วยกันได้แก่ Choco Crunchy White Choc Crunchy แล้วก็มัทฉะสตรอเบอรี่ Crunchy ค่ะ ขนมชนิดนี้นะคะ มีต้นกำเนิดจากฮ่องกงที่ทำจากไข่ เนย น้ำตาล แล้วก็แป้งค่ะ โดยกระบวนการทำนะคะ คือทอดบนกระทะแบนทีละม้วนค่ะ แล้วก็ใช้มือม้วนทีละชิ้นทำให้สัมผัสมีความกรอบ ร่วน แล้วก็มีความหอมของไข่ โดยที่ฮ่องกงนะคะ ก็มีแบรนด์ขนมไข่ที่ได้รับความนิยมนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มขายอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ บาท ห้าร้อยสามสิบ บาท ไปจนถึง สี่ร้อยสิบ บาทด้วยกันค่ะ หลังจากที่แฟนคลับนะคะได้โปรโมทลงในแอปพลิเคชัน X นะคะ ระบุถึงราคาขนมพร้อมกับคลิปวิดีโอโปรโมทขนมที่เปิดให้ pre-order ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ทำให้ผู้ใช้งานบางส่วนตอบกลับความคิดเห็นนะคะว่าราคาของขนมมันแพงเกินไปด้วยราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่จะเทียบเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำต่อวัน ซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็มีคอมเมนต์ในลักษณะที่คล้ายคลึงกันมาเรื่อยๆค่ะ โดยคอมเมนต์จากฝั่งที่มองว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีราคาสูงเกินไปค่ะ แม้ว่าจะมีการชี้แจงในเรื่องของวัตถุดิบหรือว่าเทียบกับราคาในประเทศต้นกำเนิดนะคะ อย่างเช่นค่ะ ขนม เก้า ชิ้นราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่ามันแพงจริงๆ แต่ว่ามันคนละเรื่องกับคุ้มกับไม่คุ้ม เพราะถ้ากินแล้วอร่อยขึ้นสวรรค์ fulfill มันก็คุ้มในความรู้สึกคนกิน แต่ถ้ากินแล้วเฉยๆ ไม่ได้ว้าว ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น ถ้าจะมีคนบอกว่าไม่คุ้มกับราคาที่จ่าย มันก็ปกติ แต่ใครรวยมาก สามร้อยเก้าสิบเก้า เศษเงินก็แล้วแต่ค่ะ สามร้อยเก้าสิบเก้า แพงนะ จะชี้แจงเรื่องวัตถุดิบใดๆ ก็เข้าใจแหละ ยังไงตอนนี้ก็มีของแพงเต็มตลาดไปหมด อยากขายก็ขายเลย แต่อย่าบอกว่าเท่านี้ถูก เพราะออริขายเกือบพัน มันเทียบกันไม่ได้ ฮ่องกงขาย แปดร้อย ไม่แพง ก็เหมือนกับอังกฤษขาย สองพัน ไม่แพง แต่ไทยขาย สามร้อยเก้าสิบเก้า แพง เพราะอะไรคนไทยรู้ดีค่ะ อีกคอมเมนต์ก็บอกนะคะว่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะ แต่จะเอาฮ่องกงเป็นที่ยึดราคา คือมันไม่ได้ ฮ่องกงค่าครองชีพสูงมากๆนะ อันดับต้นๆของโลก คุณพี่ไข่ไก่ที่ซูเปอร์ที่นั่นก็แพงมาก อีกคอมเมนต์ต่อๆมาก็บอกว่าคนฮ่องกงยังบ่น เราเป็นคนไทยบ่นว่าแพงไปเถอะ แพงแต่ซื้อกินก็ทำกันบ่อยนะ นี่ด้วยของมันแซ่บ สามร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนตัวก็มองว่าแพง พอดาราลงมาทำธุรกิจ แล้วเจอคนวิจารณ์มักจะมีติ่งมาพูดอย่างนี้ คือธุรกิจอะดาราเขาไม่ได้ขายแค่แฟนคลับเนาะเขาขายประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่ติ่งด้วย ถึงเป็นแฟนคลับก็ควรวิจารณ์ราคาได้ด้วยนะ อีกฝั่งนะคะก็บอกว่าราคามันสมเหตุสมผลค่ะ แม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พร้อมเห็นด้วยกับเหตุผลที่ว่าราคาขนมแพงเกินกว่าที่จะเอื้อมถึง แต่ก็ยังมีคอมเมนต์บางส่วนที่มองว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล จากต้นทุนทางวัตถุดิบค่า packaging พร้อมให้เหตุผลว่าหากไม่แพงแสดงว่าการขายของเขาไม่ใช่ target ของเราค่ะ คอมเมนต์บางส่วนนะคะบอกค่ะว่าจากใจคนทำขนมไม่คิดว่ามันจะแพงนะ ต้นทุนวัตถุดิบนมเอยไข่เอยช็อกโกแลตเอยราคาสูงแพงขึ้นทุกวันไหนจะ packaging อีก แล้วต้นทุนแฝงอีกมากมาย ที่คนไม่รู้นี่ทำก็ตั้งราคาที่เราโอเค ใครว่าแพงก็แสดงว่าเขาไม่ใช่ target เราก็แค่นั้นค่ะ ไม่ใช่แฟนคลับ แต่ว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อ เก้า ชิ้น แล้วตัวแพ็กเกจก็สวยด้วยสำหรับเราถือว่าไม่แพง เพราะว่าวัตถุดิบหลักๆก็ไม่ใช่ถูก และพี่สาวก็กินแซ่บมากๆ อย่างไรก็ตามดราม่าที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเป็นกระแสความดังจากเจ้าของแบรนด์ของหลิงหลิงคอง นักแสดงสาวที่มีผู้ติดตามกว่า สองจุดสาม ล้านบน อินสตาแกรม แล้วก็มีผลงานดังสร้างชื่ออย่างใจซ่อนรัก จนทำให้เธอโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงอย่างมากค่ะ